ไปเบิ่งบั้งไฟ พญานาคมือออกพรรษา ดีใจสิได้ไหวยา เฝ้ามา ทายแล้วเฝ้า มือถืออายปิด น้องโทรติดต่อบ่ได้ บ่ฮู้สิเฮ็ดจังใด นั่งให้น้ำตาพังยาว สี่ทุ่มห้าทุ่ม เที่ยงคืนหมดหวังนั่งเจ้า หูว่าเบิดหวังนั่งเศร้า บุญเฮานั้นบ่ฮอดยา ย่างหิวกระเป๋า ขึ้นนั่งแท็กซี่มิเตอร์ น้ำตาไรเออหมดหวังบ่สมตั้งท่า ผู้บ่าวฟังของสังเฮ็ดน้องลงอายจ้า ห้องให้ถ้าใจคืนมา รักษาอยู่โรงงาน เก่า อุปกรณ์ก็มีนะคะ
เกือบ
ฮะ
ที่ถือเกือบแลนน้ำผู้บ่าวติแม่
โอ้ยผู้บ่าวดอกควานผาอยู่หน้ากันบ่เห็นอยู่บขสก็บ่เห็น ที่รถพ่วงน้ำหาก็บ่เห็นเด้อผู้บ่าวจะว่าตัวข่อยไปจังได
ผู้บ่าวคือกาตัวเนาะ
บ่าวฟังของสังเฮ็ดน้องลงอายจ้า ห้องให้ถ้าใจคืนมา รักษาอยู่ลงงานเก่า
โอ้ยตาสีอ่อน ตาอ่อนซ่อนอีแม่ข่อยแท้ผู้บ่าวถิ่มพะนะ ได้เกือบกิ่งเดียวพี่น้อง ได้เกือบกิ่งเดียวมาบ้านผู้บ่าวถิ่ม
อยู่ใส่เนาะอายเอ้ยหลอกสิพาน้องไปยามยา สรุปแล้วว่ามีหอดแม้แต่เงาอาย
ขี่รถซาเล้งหากับบ่เห็น
ขี่รถซาเล้งหากับว่าเห็นอยู่ป่าอ้อยกับว่าเห็นอยู่ใส่เนาะ
มาเด้อผู้บ่าวเอ้ย
มาเด้อผู้บ่าวเอ้ย
ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์กดหัวใจรัวๆให้หน่อยนะคะสวัสดีค่ะคุณยายอะไรบอกท่านผู้ชมหน่อย
คุณยายสาวค่ะ ซื้อเล่นซื้อว่าไม่ยายสาวจ้ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่ะฝากติดตามกดหัวใจให้จักสองดวงเลยเด้อค่ะเด้อคือดวงเคืองก็ได้เด้อค่ะขอบคุณค่ะ